ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองซาน
สบายดีทุกคนมื้อนี้กับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองสาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องตุ๊กได้มาปลูกสาลีสวยแม่เนาะปลูกหากันแล้วนี่ ปลูกสาลีเนาะ เมื่อวานนี้พ่อตัดหญ้าละกะมื้อนี้ปลูกสาลีซึ่งเมื่อคืนนี้ฝนตกฟ้าลมเนาะเห็นให้บ่สามารถกรีดยางได้นะเขาปลูกสาลีมือเขาก็จะแดงๆแบบนี้เนาะเพราะว่าสาลีเพิ่นเป็นสาลีไทยเนาะแต่ว่าเพิ่นใช้สีย้อมเป็นสีชมพูหรือว่าสีแดงๆแบบนี้เนาะ คือปีนี้น่าจะบ่ได้ดำนาแน่นอนทุกคนเพราะว่าฟ้าฝนมันบ่มาหลาย มันน่าจะตกเดือนเจ็ดเดือนแปดเอ้ยเดือนแปดเดือนเก้าพู้นเนาะตอนนี้ยังเดือนเจ็ดอยู่ แม่น้องตุ๊กตากำลังเสียหญ้าอยู่เนาะย่างมาทำไมหรือว่าจะไปให้แม่ดูคือบรรยากาศนี่ดีดีทุกคนฝนตกหากระเสาบรรยากาศบรรยากาศเอาเย็นๆนิดนึงเนาะแต่ว่า น้องตุ๊กหากระปุกสาลีแล้วแล้วก็มีเหือแน่นะ นี่ บรรยากาศดีๆทุกคน เพราะว่า ฝนตกหากระเสาเมื่อคืนนี้หน้าตอนเช้าๆเนาะฝนยังตกยิบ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 ในนึงเนาะ ก็หากระเซาตอนนี้แม่กำลังเสียหญ้าอยู่เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เนาะ แม่กำลังเสียหญ้าอยู่อันนี้สาลีตอนที่น้องตุ๊กเอ้ยอู้มาปลูกเนาะ แล้วก็แม่น้องตุ๊กแดมาปลูกเหมือนกัน เสียหญ้าสาลีออก นี่เนาะเสียหญ้าสาลีอยู่ กกสาลีปลูกไปทำว่าแบบธรรมชาติบ่ได้ใส่เลยเนาะนี่ จะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันงามดีได้ เพราะว่าพ่อน้องตุ๊กเป็นคนที่แบบมักปลูกมากไม้เนาะ ทุกคนคือมันมีสาเหตุเนาะที่ เอฟ ซี บอกน้องตุ๊กว่าให้ปลูกทุเรียนเนาะที่ดินตัวนี้เนาะเพราะว่าที่ดินตัวนี้ทำบ่ได้มีอย่างไรเพิ่นบอกว่าให้ปลูกทุเรียน แท้จริงๆแล้วเนาะถ้าปลูกทุเรียนนี่ก็ปลูกได้เนาะแล้วก็งามอีกเพราะว่ามันเป็นดินที่งามแล้วก็เป็นดินที่เพียงแล้วก็อุดมสมบูรณ์เนาะมันเป็นดินที่แบบ มีขี้กระเดือนหลายทุกคนขี้กระเดือนขี้กระเดือนโตที่มันลื่นๆๆที่เพิ่นเอาแบบเวลาซีดเบ็ดแล้วเพิ่นเอาจะไปเอ็ดเยื่อเวลารอป่าเนาะนี่เป็นดินที่งามเนาะนี่นี่ก็ปลูกบางนัดนี่ ทางพุ่นก็ปลูกบางนัดหลายเนาะแต่ว่าหกก็เลยมันก็เลยตายไปแด่ตอนนี้พ่อก็ตัดหญ้าได้ครึ่งนึงแล้วเนาะอืม พ่อน้องตุ๊กก็อยากปลูกทุเรียนอยู่แต่ว่าติดแต่อย่างเดียวก็คือ มันแพงเนาะอยู่ลาวแพงต้นละหกร้อยห้าหกร้อยพู้นเนาะมันแพงแฮงเขาก็เลยบ่มีเงินลงทุนมันต้องมีเงินลงทุนหลายเนาะถึงจะปลูกได้ถ้ามีเงินลงทุนนี่เออก็ดีเนาะ <laughs> ก็ดีหลายนะถ้ามีเงินลงทุนกะมันจะเฮ็ดให้ปลูกได้เนาะ แล้วค่าใช้จ่ายมันก็หลายอีกทุกคนเขาก็เลย มันต้องมีเงินมีทุนหลายก่อนจึงสามารถปลูกทุเรียนได้แต่ตอนนี้เราบ่มีทุนเราก็เลยบ่ได้ปลูกเนาะมีแต่ว่าเราตัดหญ้ามันออกแล้วปลูกนั่นปลูกนี่ทดแทนไปก่อน เพราะว่าหญ้ามันก็หลายเนาะแล้วก็มีต้นกล้วยมาย่อมมาแย้มอยู่เนาะ ซึ่งธรรมชาติอันนี้เป็นข้าวให้น้องตุ๊กเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง เขาให้น้องตุ๊ก ฟ้ามืดมืดครึมครึมรู้สึกว่าฝนจะมาอีกแล้วเนาะ เพราะว่าเมฆเริ่มเริ่มลงต่ำลงต่ำลงเนาะ นี่เขาให้สะอ่อนว่างามเนาะ นี่ นี่เป็นข้าวให้ของน้องตุ๊กเอง มันจะมีข้าวแพเนาะ ข้าวแพจะอยู่ทางพุ้น ข้าวให้กุ๊กกิ๊กก็งามเนาะอันนั้นสวยางกุ๊กกิ๊กแม่กุ๊กกิ๊กก็มานาเนาะ กุ๊กกิ๊กบ่ได้มาวะ กุ๊กกิ๊กบ่ได้มานา ถ้าคิดอยากวะ อ๋อ แม่กุ๊กกิ๊กเพิ่นก็มาเสียยาให้ ยาให้น้องตุ๊กนี่หากะ เสียไปแล้วสองสุดเนาะยาอย่างอีกสุดหนึ่งว่าจะ อ่ามีเงินอีกก่อนแล้วจึงจะจ้างคนมาเสียอีกให้คนมาเสียอีกเนาะถ้าว่าเราบ่มาเสียมัน มันหญ้าก็จะขึ้นเพราะว่า ความหวังความคิดของพ่อแม่น้องตุ๊กนะถ้าเราบ่ได้เฮ็ดนาแต่ว่าเราก็พอมีข้าวให้กินเพราะว่าเราน้องตุ๊กเฮ็ดข้าวให้หลายอยู่เนาะซึ่ง ถ้าเรา อ่าบ่ได้เฮ็ดข้าวให้แล้วเราถ้าแต่เฮ็ดนามันก็จะ มัน เวลาถ้าบ่ได้เฮ็ดนาเราจะเอาข้าวใส่กินเนาะมันก็ ความคิดแบบนี้พ่อแม่น้องตุ๊กเพิ่นกะ อันนี้เอ็ดข้าวให้เพื่อบ่ได้เฮ็ดนาก็ยังมีข้าวให้แต่ถ้าได้เฮ็ดข้าวนาไปอีกแห้งดีเนาะแห้งได้ข้าวหลายเพราะว่าปีก่อนนั้นน้องตุ๊กเขาบ่พอกินเลยเนาะเพราะว่าเฮ็ดแต่นานาก็นาบ่งามอีกเนาะปีนั้นนาน้องตุ๊กบ่งามก็เลยได้ข้าวน้อยเดียวเนาะบ่คุ้มกินปีนี้พ่อก็เลยแก้แค้นว่างั้นพ่อก็เลยเฮ็ดให้หลายแล้วก็เฮ็ดนาได้เนาะทาน้ำมาคือข้าวกล้าตอนนี้น่ะ เฮามันมันได้เดือนปลายแล้วเนาะมันจะตายแล้วเพราะว่ามันบ่มีน้ำบ่มันบ่มีน้ำเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดนาคือ มันแก่แล้วเดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ มันเหลืองแบบนี้แล้วทุกคนมันก็เลย ที่จะแบบ อ่าบ่สามารถดำได้แต่ว่าอันนี้ก็ยังดำได้อยู่เนาะแต่ถ้ามันถ้ามันแก่กว่านี้นะมันจะดำบ่ได้เลยเนาะนี่เบิ่งจากลักษณะใบมันเลย นี่ คือมันก็กกยาวแล้วเนาะ อันนี้ยังกกสั้นเนาะ ทางแคมเรียบพุ่นนั้นจะยาวเห็นบ่เป็นวักเป็นวักเขียวขึ้นเนาะ ตัวนั้นจะซักทีหลังแต่ว่าจะใหญ่จะยาวกว่า เพราะว่ามันเป็นคนละเขาเนาะ อันนั้นจะเป็นเขาอันนึงแต่น้องตุ๊กก็บ่ฮู้ซื้อดอกบ่ลึกเพราะว่าลืมละนี่ ฟ้าครึมๆเนาะ แต่ว่าบรรยากาศดีๆแล้วก็ลมเย็น ใครอยากจะมาซื้อดินที่ลาวก็มาซื้อได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ นี่ก็เป็นเขาให้น้องตุ๊กเอง ซึ่งที่น้องพ่อน้องตุ๊กเพิ่นก็มีความหวังอยากปลูกทุเรียนเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาหลายเนาะว่าให้ปลูกทุเรียนเด้อเพราะว่า อ่าดินงามนะก็เลยก็อยากปลูกอยู่เนาะแต่ว่ามันต้องใส่ต้นทุนหลาย เพราะว่าต้นละโลต้นละห้าร้อยหกร้อยทุกคน แล้ววันนี้เราต้องการกี่ต้นถึงจะพอที่ดินนะ พอน้องตุ๊กอะปลูกแน่นอนเนาะแต่ว่าขอให้มีต้นทุนก่อนมีทุนลงทุนก่อนเนาะ คิดว่าปีนี้น่าจะไว้ดำนา เดี๋ยวจะไปให้เบิ่งนาเนาะเพราะว่ามันบ่มีน้ำเลยมันแห้งแล้งขนาดเนาะแต่ว่ามื้อนี้อ้าวซุ่มๆหน่อยนึงเพราะว่า ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้มันก็เลยอ้าวซุ่มๆถ้าฝนบ่ตกใส่นี้มื้อนี้จะแดดออกฮ้อนที่สุดแล้วก็แห้งแล้งอีกเนาะ นี่ แต่ว่าข้าวกล้าตัวนี้ยังงามอยู่เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ ข้าวกล้าตัวนี้ยังงามอยู่เนาะ เห็นบ่ข้าวกล้าตัวนี้จะซัก ซักก้อน อันนี้จะซักทีหลังเนาะ ทีหลังนี้ยาวยาวยาวกว่าเพราะว่าเป็นคนละเขาเนาะ นี่ เห็นบ่ นาจะแห้งแล้งแบบนี้ แม่ก็เสียหญ้าบ่ได้เนาะเพราะว่าฝนตกดินซุ่มเฮ็ดให้เวลาเขาเสียมันจะติดอันที่เขาแวกเนาะติดแวก อืมเป็นจังไดบรรยากาศที่ดีทุกคนอยากให้อยากให้ทุกคนมาเจอบรรยากาศจริง ๆ แบบนี้ได้เนาะอยากให้ทุกคนมาสัมผัสผู้ที่บ่เคยมาลองสารหรือว่าผู้ที่บ่เคยมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ มาเลย เดี๋ยวอยากให้ทุกคนสัมผัสเนาะ แต่ว่าที่น้องตุ๊กมักถ่ายบรรยากาศแบบนี้เนาะก็ย้อนว่า น้องตุ๊กอยากให้ผู้ที่บ่ได้เห็นบรรยากาศดีๆ แบบนี้ น้องตุ๊กก็เลยอยากอ่า ถ่ายเอาไปให้ไปฝากทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่า น้องตุ๊กเห็น เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้น้องตุ๊กถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งแน่เพราะว่าอยากเห็นธรรมชาติน้องตุ๊กกะบ้านน้องตุ๊กธรรมชาติหลายแน่นอนน้องตุ๊กถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอยู่แล้ว ขอแค่ เอฟ ซี ให้กำลังใจน้องตุ๊กแล้ว เวลาทุกคนขออย่างมาเนาะ เวลาอยากให้น้องตุ๊กถ่ายอย่างน้องตุ๊กกะเฮ็ดได้น้องตุ๊กกะถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่า มันเป็นความอุดมสมบูรณ์ของบ้านน้องตุ๊กของของประเทศลาวว่างั้น ว่าจังสิก็ได้เลยเนาะ แม่ก็เสียหญ้าบ่ได้ฝนตก <laughs> มันดินเหนียวเนอะเนอะเนาะ แม่น้องตุ๊กกะปลูกมักทั่วแน่เนาะเพราะว่าพ่อน้องตุ๊กเป็นคนที่แบบมักปลูกนั่นปลูกนี่นะ นี่ นี่เนาะ คือทุกคนคลิปนั้นเนาะคลิปที่น้องตุ๊กอ่าเว้ากับพ่ออ่าคลิปที่อ่าเอายางข้ามมาลาวค่ะเนาะ พ่อน้องตุ๊กเว้าผิดไปตัวนั้นเนาะก็คือขอโทษหลายๆเด้อที่บอกว่าเป็นรัชกาลที่เก้าแท้จริงบ่แม่นเนาะเป็นรัชกาลที่อ่าแปดบ่ แม่นบ่ <laughs> อันแหละ ก็ขอโทษหลายๆเด้อที่พ่อน้องตุ๊กเว้าผิดไปขอโทษแทนพ่อหลายๆเด้อเนาะ มือแดงๆเนาะเพราะว่าจับสาลีเป็นสาลีไทยแล้วที่ปลูกปลูกสาลีไทยสี่ธงสี่ธงเนาะแล้วก็ปลูกอ่า สาลีของคนประเทศจีน หนึ่งธงเนาะ แต่ว่าสาลีของไทยจะแพงกว่าสาลีของประเทศจีนเพราะว่าประเทศจีน จะราคาถูกกว่าสลายของอย่างกะของจีนจะราคาถูกกว่าของไทยหลายของไทยจะราคาแพงแล้วก็มันจะมีมาตรฐานกว่า คนลาวก็เลยมักนิยมใช้ถึงมันจะแพงแต่ว่ามันได้มาตรฐานกะโอเคเนาะ นี่ ปลูกมันต้นแน่เนาะ ปลูกข้าแล้วก็ปลูกยางแน่มาย่อมมาแย่มแล้วก็ปลูกสาลีปลูกมะถั่ว ปลูกตะไคร้ ปลูกมังนัดแล้วก็ปลูกมะกล้วย ธรรมชาติดีเนาะแล้วก็ปลูกข้าว อืมอันนั้นเป็นสวนไม้สักของไอ้อู้เนาะ แล้วก็สวนยางน้องตุ๊กจะอยู่ทางพี่เนาะ โอเคทุกคน เมื่อน้องตุ๊กก็ได้มีโอกาสดีๆเนาะใครอยากให้น้องตุ๊กถ่ายธรรมชาติแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลย นี่ บรรยากาศงามๆเนาะทุกคนแล้วก็เข้าให้ก็งามอีกกระถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเด้อทุกคน หมูแดงๆเนาะคือ สีนี่มันจะบดติดหน้าเนาะ นี่มันจะบดติดหน้าแบบนี้ อืม โอ้อยากให้ทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้เด้ทุกคนเบิ่งไป โอ้งาม งามอร่อยหลีเนาะ นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กก็จะขอตัวเมือเหือนเนาะเพราะว่าอยู่ไฮ่อยู่นานี่มีแต่อยู่อยู่เถียงอยู่เถียงน้องตุ๊กจะบ่มีสัญญาณเน็ตดีเนาะแต่ว่าถ้าลงมาแถวนี้เนาะแถวเข้านี่เนาะลงมาแถวอ่าสวนสวนสวนเบี้ยไม้สวนนี้เนาะมันจะสัญญาณเน็ตจะดีเนาะ สี่จี พุ่นใดอยู่ลาวสูงสุดกับ สี่จี เนาะ รู้สึกว่า อันนี้หายไปแล้วทุกคนตอนน้องตุ๊กถ่ายที่แรกค่ะนะมันจะมี ขี้เฟือหลายเนาะหรือว่าก้อนเมฆหลาย ก็มี เอ ฟ ซี หลายคนนะคะ ให้น้องตุ๊กพูดภาษาไทยบ้างนะคะ น้องตุ๊กก็บางคลิปก็พูด บางคลิปก็ไม่ได้พูดนะคะ จะพูดภาษาลาวกับภาษาไทย อ่า ปนกันไปปนกันมาเนาะ <laughs> เพราะว่าน้องตุ๊กก็ไม่ได้เก่งภาษาไทยอะไรมากมาย เพราะว่าพ่อน้องตุ๊กเป็นคนภาษาอีสานใช่ไหม พ่อน้องตุ๊กก็มาอยู่ลาวนานก็พูดภาษาลาวเลยนะคะ ถามว่าพ่อพูดภาษาไทยได้ไหมก็พูดได้นะคะ แล้วถามว่าพ่อพูดภาษาใต้ได้ไหมก็พูดได้นะคะ แค่พ่อไม่อยากพูดนั่นเอง นี่ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะน้องตุ๊กจะให้พ่อพูดภาษาไทยนะคะ แล้วก็พ่อพูดภาษาใต้บ้างนะคะ ฝาก เอฟ ซี ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย